มาสวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Rov วันนี้เราจะมาเล่นโหมด หนึ่งหนึ่ง ไปกด let's go กดเริ่มเกม เอ่อ ตาแรกขอเป็นแวนละกัน แวนแวน โอเค มา หยิบมา เดี๋ยวขอเลือกรูนก่อน ภาษาก็บั๊กด้วยไม่รู้เป็นไร ก็เล่นได้อยู่ ปั๊บเลือกของ ของเวทไม่เอาครับ กายภาพเท่านั้น มา กดเริ่ม ไป ตัดเข้าไปในเกมเลย มาเข้ามาในเกมครับผม ออกของชิ้นนี้ก่อนเลยได้เปรียบต้นเกม ปั๊บเข้าตั้งค่าหน่อย เปิดอะไรไม่รู้ลืมตอนนั้น มาตัดเอาตัด ตัดมั่วๆเลย ตอนปะทะเลยมาเนี่ย ปั๊บกด skill หนึ่งไป ยังไงอยู่ในพุ่มเห็นนะ เอ้า ฆ่าได้หนึ่งตัวตอนไหนวะ ไม่รู้ครับ ตัดงงครับ คนตัดยังงงเองครับ ตัดเองงงเองไป อ่า ต่อไปครับ ครึ่งหลอดนะหน้า ครึ่งหลอดนะหน้า บอกเลย เจ็บ เจ็บนะหน้า จะเอาเลือด จะเอาเลือด ไม่ เลือดไม่เกิดแล้วไง วิ่งหนี ฟิกตามวันติเรียบร้อย แตกหนึ่ง มาตอนนี้ได้มาสองคิว ตีป้อมไป ตีสด ตีสด โอเค ป้อมเขาแตก สวย ได้ของมาแล้วชิ้นหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรวะ ดาบสายฟ้า เออ นั่นแหละ เอาเข้าพุ่ม กด skill สอง รอ ปั๊บ เข้าชาร์จ กด skill สอง skill หนึ่ง เขาตัวขี่หัวมา ปั๊บ ulti ว่าวจิบเดี๋ยวไง จิบเดี๋ยวไง นี่ stun ไปก่อน skill แรกเก็บเลือด ปั๊บ ยังไง เขาน่าจะ skill หมด ยังไงต่อครับ ยังไงต่อ เฮ้ย stun ไม่โดน stun ไม่ทัน มา มา ออกมาเลยเพื่อน เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย กด skill รอ กด skill รอ skill สองไป skill หนึ่งต่อไปเรื่อยๆครับ เจ็บแน่นอน จังหวะนี้อย่าว่าจะไม่เจ็บนะครับ ตีป้อมแล้วครับ ไม่ออกมา skill สองดักปั๊บปั๊บ เขาน่าจะ ยังไงไม่รู้ครึ่งหลอดไปแล้ว ครึ่งหลอดเอาเขาขี่หัวมาผมมันตีใส่คลิปเฉย ยังไงยังไง เอาเขาถอยครับ เขาถอยครับ อึ๊บ อีกนิดเดียวแตกเรียบร้อยจบบ้าน จบบ้านครับรออะไร กดกด กดกดอะไรกดผิด โอเค นี่ป้อมแตก ตาแรกผ่านไป อ่ะขออีกสักตาขออีกสักตามา มาตัดมาตาที่สองครับ กดเลย มาตานี้ขอเป็นตัว บัตละกัน กดเลย มาดี มาตัดมาในเกมแบบรวดเร็ว ซื้อของชิ้นนี้เหมือนเดิมได้เปรียบ ยืนนิ่งยืนนิ่ง ตั้งค่าเหมือนเดิม โอเค วิ่งออกไปตานี้เจอไอริ เคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนไม่รีบไม่รีบเออ ได้นะได้นะ ได้นะได้นะได้นะ โดนป้อมยิงนั่นน่ะหนึ่งดอกอ่ะ เออ มาดิมาดิครับมาดิมาดิ อ่าถอยถอยถึงก็ถอย นี่ skill สองอืมอืม เป็นไง ปา skill สองนั้นน่ะ ครับไม่โดนเอ้ยเอาโดนเฉยเอ้าเกินไปไหมนี่ ulti ulti skill สอง skill สองปื้มแตก บอกเลยไม่รอดจังหวะนี้ เจอ execute เข้าไป ตีป้อมเลยเอ้าป้อมตีเฉยอะไรวะ โอเคตีป้อม ชิวเลยชิวเลยเขาไม่ออกมา โอเคมาแล้วมาแล้วถอยถอยถอย จิบจิบจิบหาละจิบหาละจิบหาละ จิบหาแล้วไง จิบ โอเครอด อุ้ยเกือบตาย หิวป้อมเป็นเหตุเกือบตายเลยทีเดียว เพิ่มเลือดแป๊บบอก โอเคมา มาดิไอริมาดิโดดจับหัวไปหนึ่งที เอาว่ายังไงว่ายังไงตีสดตีสด skill สองว้าว skill สองเออโดนนี่นี่ จะไปไหนจะไปไหน มาดี ตาย โอเค ตีป้อม เหมือนเดิม ตีป้อมเหมือนเดิม ulti ใส่ creep โซไปหนึ่งที เอา creep หมด creep หมด ป้อมยิงออกก่อน ซอยป้อมต่อ บอกเลยไม่พลาด แตก เรียบร้อยเขาบอกว่าอะไรนะ ดันเลออะไรวะ ภาษาอะไรวะ ถามจริง เออ โคตรงง นี่กดสับสับหัวไปสองที ยังไง skill สอง skill หนึ่ง execute แตก แตกไปเลย จังหวะนี้ไม่รอดซอยป้อม จบจบไป จบจบไป นี่นี่ ulti เสีย creep โชว์ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เอาเขาเกิดขึ้นมายังไง นี่ เอา นี่ไม่ตีป้อมแล้วตีคนนี่แหละ ตี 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 อ่า โอเค ก็จบไป โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปนี้ก็เล่นแบบงงๆ พากย์แบบงงๆ